สำหรับเกมนี้เราเล่นเป็นตัวไคโดเอ้ย <laughs> โซโลมีคนขอมานะครับไคโดเล่นจนติดโอเคมาเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูสไตล์ของผมนะฮะถ้าเป็นโซโลผมจะเล่นประมาณนี้คือเน้นช่วยเพื่อนกันธงอย่างเดียวนะหลักๆอะนะผมจะไม่บู๊คือผมจะบู๊ตอนที่มีสายวิ่งไปอะ แต่ถ้าสายวิ่งไม่มีคือจะไม่บู๊ทุกกรณีนะครับ อ่ะอย่างเงี้ยคือการธงโอ้ยไม่ใหญ่ช่วยยิง มาเดี๋ยวผมไปช่วยกลางนะไม่น่าทันว่ะ วึบกระเด็นโอเคเปลอสกระเด็นนะครับ เนี่ยอันเนี้ยคือการช่วยนั่นไงกูโดนจนได้ แม่ใหญ่เผาหน่อยช็อตก็ได้อ้าวช็อตกูที <laughs> โอเคเดี๋ยวกันกลางนะครับอ่ะตอนนี้ก็รอจังหวะรอครับรอยกเว้นสายวิ่งบู๊ถ้าบู๊ไปพร้อมวิ่งนะแต่ถ้าวิ่งไม่ไปอย่าไปนะอันนี้คือสไตล์ผมนะ โอเด้งไปละอ่ะเดี๋ยวผมกันธงเลยเห็นป่ะเพราะว่าแม่ใหญ่กันธงกลางไปแล้วคนเดียวมันอาจจะเอาไม่อยู่ แน่ หุยอุตะช่วยอ่ะ กูโดนจนได้ โดนจนได้ โอเคขอเด้งเลือดกลับนิดเดียว ฆ่าเลยโอเคครับแล้วก็เดี๋ยวดึงธงคืนนะ แต่โดนไคโดไปแล้วอ่ะโอ้โห แม่ใหญ่ดึงหน่อยวึบวึบ ขอเลือดนิดนึงเดี๋ยวตายนะครับ เนี่ยธงหน้าบ้านนะน่าไปมากเลยอ่ะเห็นป่ะ แต่ปล่อยแม่ใหญ่เล่นกับไคโดมันก็ไม่คุ้มอ่ะ วึบโอเคสวย ต่อไหมต่อไหมคิงต่อไหม เอ้าโดนพอดี โอ้โหเต็มดอก แต่ยามาโตะดึงแล้วนะครับเดี๋ยวผมอยู่ตรงนี้แทนนะเอ้า โอ้โหโดนไปลอสด้วย รอเติมนะครับอย่าอยู่ด้วยกันนะอย่างที่ผมเคยทำไปหลายคลิป ตายสิ แม่ใหญ่ช่วยช็อตแล้วแม่ใหญ่ช่วยว่ะ สุดยอด โอ้โหตายสิ เฮือ อ่ะ โอเด้งโอเด้ง โอเด้งนะครับ หูจะตายแล้ว <laughs> ตายจนได้ เอื้อ เหลือ30วิเดี๋ยวผมขอเลือกเลยนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแพ้นะขอเลือกคิงมาก่อน โอเคเตะออกปุ๊บแล้วก็เอาธงนะครับกันธงอย่างเดียวนะกันธงอย่างเดียว อ้าวกระเด็นไปก่อน โอเค เกรดเต็มทำอะไรไม่ได้แล้วโอเคจบครับจบมาเป็นประมาณนี้โอ้คะแนน 8,000 เลย เกมนี้เล่นเป็นตัวโซโลนะครับเนื่องจากว่าคนขอมาเนาะก็จริงๆผมก็ไม่ค่อยได้หยิบแหละแต่ว่าเป็นสไตล์การเล่นให้ดูแล้วกันนะส่วนใหญ่เนี่ยผมเป็นสายหมัดที่จะเล่นกันเนี่ยคือบู๊คนเดียวซึ่งผมไม่แนะนำแบบเห็นได้ชัดยกเว้นธงเหลือครึ่งเดียวอันนั้นไปเลยแต่ว่าถ้าแบบเกรดธงเต็มเนี่ยควรไปกับวิ่งแต่ดีที่สุดคือควรอยู่กับวิ่งครับเพราะว่าในตอนที่สายวิ่งเนี่ยดึงอยู่เราสามารถขัดอีกฝ่ายนึงให้ได้ในการดึงธงอ่ะเห็นป่ะเพราะฉะนั้นการดึงมันจะง่ายมากขึ้นแต่โซโลนะแพทปัจจุบันถามผมนะเล่นลำบากไหมส่วนตัวยอมรับว่าใช่ครับเพราะว่าแม่ใหญ่ฆ่ายากมากๆนะฮะ จังหวะมีแต่มันฆ่ายากเนาะอันดับต่อมาคือพวกเปลอสพลาดทีอย่างเมื่อกี้เลยเห็นป่ะอุตะพลาดทีอย่างเมื่อกี้เหมือนกันอย่างเมื่อกี้เรามีเพื่อนช่วยนะเลยรอดถ้าเพื่อนไม่ช่วยนี่จบเลยนะได้เพราะแม่ใหญ่มาช่วยบ้างเห็นป่ะเพื่อนช่วยว่าง่ายๆเหอะ มันเลยยังไงดีวะมันเล่นได้อะแต่มันอย่าพลาดอะเพราะว่ามันเป็นตัวที่ไม่กันสถานะเลยงั้นหมายความว่าตัวที่น่าเล่นคือตัวที่กันสถานะซึ่งเป็นสายหมัดเหมือนกันหรืออาจจะมีโล่แบบยามาโตะ ก็ได้ถ้าส่วนตัวผมมองนะควรเป็นประมาณนั้นมันน่าจะดีกว่า มาแต่ทีเนี้ยโซโลถามว่าได้แล้วยังไงมันก็เก่งส่วนตัวเก่งอยู่แล้วครับแล้วก็อีกอย่างสามารถเป็นในส่วนของ sup ได้ด้วยเนี่ยมี Attack กลุ่มฟางโลกใหม่และรุ่นชั่วร้ายมันเลยเป็นสามารถทำ sup 7 แท็กได้นะฮะส่วน skill ผมไม่ต้องบอกก็ได้มั้งหลักๆคือมันเก่งตอนที่เลือดต่ำกว่า 50% หลักๆเลยนะแล้วก็ เป็นในส่วนของ sup ยังไงเป็นประมาณนี้ มันจะได้7แท็กนะครับสรุปกูเพิ่งเล่นเมื่อกี้ตอนนี้เป็น sup ไปแล้วใช่ครับตอนนี้ผมเอาโซโลเป็น sup แล้วไม่ได้เล่นเลยครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเพื่อมีคนถามเพิ่มไหนๆก็ลืมบอกครับสำหรับเซตเหรียญก่อนเซตเหรียญของโซโลเนี่ยจริงๆอ่ะมันได้หลายเซตนะครับจะเป็นเซตในส่วนของ3ฟี่ ก็ได้นะ2ฟี่1โซโล2ฟี่1โซโลเซตนี้ก็ได้แต่ถ้าใครใส่เซตนี้ต้องเน้นที่ตรงศัตรูแต่ผมบอกไปแล้วครับว่าโซโลเป็นไปได้อย่าไปคนเดียวและไปกับวิ่งคอยเติมวิ่งคอยกันธงให้สายโล่อะไรคือมันถามผมมันคือตัวสนับสนุนน่ะ ถ้าให้ผมเทียบนะมันคือสนับสนุนแบบโดยแท้จริงเลยอะแต่สนับสนุนได้ยังไม่เท่ากับตัวอูตะ งั้นหมายความว่าอูตะดีกว่าใช่ไหม ครับ <laughs> ตอบครับแค่นี้น่าจะชัดนะเพราะอุตะมีโอกาสฆ่าแชงได้ฆ่าแม่ใหญ่ได้คือแม่งฆ่าได้ทุกตัวในเกมสำหรับอุตะอ่ะแล้วก็ในส่วนต่อมาเหรียญเนี่ยก็เป็นในส่วนของสาฟี่อย่างนี้แหละหรือว่าเหรียญข้างหลังสุดเนี่ยเปลี่ยนเป็นริมก็ได้แต่ผมไม่ได้เล่นไงดังนั้นเลยไม่ได้ทำเหรียญอะไรให้มันโดยเฉพาะเจาะจง นะคือเล่นแบบกลางๆอ่ะคือเล่นแบบหยิบมาเล่นบ้างอ่ะแต่หยิบเล่นคงไม่ครับส่วนใหญ่เล่นแต่ไคโดเพราะ คือถ้ามีเล่นหมัดแบบสไตล์ที่ผมเล่นอ่ะผมบอกเลยอัตราชนะสูงมาก อีกอย่างก็คือสายวิ่งก็คือวิ่งไปเลยเดี๋ยวผมจะไปช่วยเติมไงแต่ว่ามันพูดยากเนาะเราไม่รู้ว่าคนในเกมเล่นยังไงก็ไม่อยากไปอะไรมากมายนะโอเคแล้วก็อันดับต่ออ้าว ถูกแล้วโอเคแล้วก็ในส่วนของออฟเหรียญเนี่ย ส่วนตัวผมแนะนำว่าให้เป็นในส่วนของ ตี4เกาะ4เลือด1นะครับนี่นะตี4เห็นป่ะเกาะ4เนี่ยเห็นป่ะ ปุ๊บเนี่ยเกาะเลือดเห็นป่ะตี4เกาะ4เลือด1นะครับเพราะอะไรถึงจะต้องตี4เนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วเพราะ damage เน้นตี4อันนี้แน่นอนจบไม่ต้องถามนะ แต่ว่าทีนี้มันมีเพิ่มเติมก็คือว่าของ def ทำไมต้องใส่ def เพิ่ม ก็คือในส่วนของเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยมันเพิ่ม def อีกเนี่ย20แล้วก็ถ้าเลือดต่ำกว่า 50% ก็จะเพิ่ม def อีก เนี่ยเห็นป่ะเมื่อเลือดต่ำกว่า 50% เห็นป่ะ damage ที่ได้รับลดลงอีก 50% หมายความว่ามันมีในส่วนของเกาะเข้าไปเสริมด้วยยิ่งเกาะหนาก็ยิ่งตีเบาลงเช่นสมมุติคิงตีเราแค่700แต่ถ้าเลือดต่ำกว่า 50% จาก700เหลือ350โซโลมันเลยถึกมากแล้วมันเป็นตัวล่อตีนดีกว่าถ้าแบบตัวมันใกล้ตายแล้วเลือดเหลือ 1,000 2,000 เนี่ยงงว่าแต่ 1,000 2,000 เนี่ยตีดอกนึงอ่ะแค่แบบ300 400อ่ะเห็นป่ะ มันเลยถึกครับหมายว่าโดนชุดเดียวแม่งยังไม่ตายอ่ะมันเลยเป็นโอกาสที่ทำให้ใช้อาชูล่าสวนกลับโดยทันที เนี่ยคือข้อดีของมันนะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยต่อมาว่าอ้าวแล้วสีแดงเนี่ยควรเล่นเป็นตัวไหนดี ถ้าถามผมชั่วโมงนี้นะ นับว่าชั่วโมงนี้ก่อนนะเพราะว่ามันอาจเปลี่ยน meta ได้แต่คงยากแหละชั่วโมงนี้ตัวแรกเลยให้เป็นอุตะนะครับตัวที่2คือบุ๊กแลกอยู่เห็นปะทั้ง2ตัวนี้ผมแลกอยู่นะอันดับที่3นะครับอ้าวมี3อันดับเว้ยนามิครับถ้าถามผมต้องนับตามหมัดแล้วกันนะเอาเป็นอุตะครับ เอาแค่หมัดนะครับกับนามิ ให้แค่2ตัวครับถ้านับชั่วโมงนี้และให้ภาษีตัวไหนดีกว่าตอบแบบไม่เกรงใจนามิครับเผื่อบางคนงงคือถ้ามีโล่อย่างเช่นตัวยามาโตะ หมัดหรืออุตะหมัดเนี่ยมันมีโล่ใช่ป่ะแต่ว่าถ้าโดนนามิบินผ่านอ่ะใช้ซุดบินผ่านอ่ะ โล่หายพร้อมช็อตด้วยนะหมายความว่าแม่งโดนไม่คือมีโล่หรือไม่มีมึงไม่ต่างกันเลยอ่ะ เขียว่ามันโดนเสร็จปุ๊บแม่งวนอีกดิโดนวนอีกดิเพราะว่าวน3รอบ stack ล่อไป 50% skill 2ปุ้งตาย เงี้ยแล้วก็เป็นนามิฆ่าบิ๊กมัมได้นะครับฆ่าได้ผมมองว่ามันฆ่าได้ทุกตัว เผื่อมีคนงงว่าผมอวยผมอยากให้นับอย่างนี้ สำหรับผมนะหมัดตัวไหนน่าเล่นคือหมัดที่ฆ่าได้ทุกตัวในเกมทีนี้เราก็มาลองนับว่าอ้าวโซโลล่ะ โซโลฆ่าได้ทุกตัวในเกมไหมแม่ใหญ่ก็พูดไปแล้วไปลอสก็ลำบากเจออุตะ skill ทีก็ ไปเลยเห็นป่ะอันเนี้ยมันฆ่าได้ทุกตัวในเกมไหมจะเจอยามาโตะเนี้ยโซโลเลือด100เท่ากันนะเจอกับยามาโตะเสียเปรียบกว่าเห็นครับถ้าให้ผมนับ20 80โซโล20ไอยามาโตะ80โอกาสชนะเห็นป่ะโอกาสชนะมีแต่มันน้อยกว่า ทีนี้เผื่อยกตัวอย่างหลายๆตัวนะจะได้เห็นภาพนะครับ เอาเป็นอย่างแชงค์แล้วกัน เหมือนกับโซโลทุกกรณีเลยต่างกันตรงไหนอ่ะไม่มีเลยเห็นป่ะเหมือนกันเป๊ะเลยแต่มีต่างกันตรงที่ว่ามันยังมี skill หนึ่งที่คอยเคาน์เตอร์เผื่ออีกฝ่ายพลาด หมายความว่าดีกว่าใช่ไหมส่วนตัวมองใช่ครับเพราะว่าถ้าแต่โซโลก็ใช่นะอีกฝ่ายพลาดคือใช้อาชูล่า เหมือนกันนะไอเนี่ยคือเคาน์เตอร์ไอเนี่ยคืออาชูล่าถ้านับก็คือเหมือนกันนั่นแหละนับว่าเหมือนกันก็ได้เพราะถือว่าเป็นจังหวะพลาดทีนี้มาตัวลูฟี่ มันก็เหมือนกับโซโลอีกอะเพราะว่าไม่กันสถานะ ต่างกันตรงไหนอะต่างที่ว่าเป็นสายวิ่งมีพลิกแพลงเพิ่มนิดหน่อยสเน็กแมนแค่นั้นเองครับส่วนที่เหลือเหมือนกันเป๊ะทีนี้เห็นป่ะผมยกตัวอย่าง3ตัวเนี้ย ก็น่าจะเห็นภาพแล้วนะแต่ว่าอย่างลูฟี่เนี่ยแพ้แชงเขียว ส่วนแชงเนี่ยแพ้แชงเขียวไหม อยู่ที่จังหวะแชงเขียวพลาดไหมถ้าพลาด skill หนึ่งเราไม่โดนแชงเขียวก็ไม่ตายนะตี1-1ธรรมดาแบบหรือว่า skill แม่งก็ไม่ตายนะครับยกเว้น skill หนึ่งส่วนเท่านั้นอะเคาน์เตอร์ถึงจะตายนะไอแชงน้ำเงินกับแชงเขียวเนี่ยถามว่าแพ้แต่แพ้แบบหนักๆขนาดนั้นก็ไม่เพราะว่าไม่ถึงขนาดลูฟี่เนี่ยยกตัวอย่างมา3ตัวเนี่ยเห็นชัดเจนป่ะทุกตัวมีตัวแพ้เนาะแพ้แชงเขียวจังหวะแชงเขียว 50-50 เลย ไอเนี่ยแม่ใหญ่ฆ่าไม่ได้เจออุตะตายเจอยามาโตะตายหนักกว่าเดิมอีกเห็นป่ะผมเลยต้องการที่จะบอกเป็นประมาณนี้ว่าเวลาผมมองว่าตัวไหนน่าเล่นจะเป็นประมาณนี้นะครับคำตอบก็เลยไปตกอยู่ที่นามิเพื่อนคนบอกแล้วทำไมอุตะถึงไม่มองเพราะอุตะเนี่ยผมมองว่ามันคือยามาโตะ อีกเวอร์ชั่นหนึ่งมันคือเวอร์ชั่นที่ยาเป็นเวอร์ชั่นที่มีตึงอ่ะ <laughs> ครับแต่ยามาโตะคือแบบโดนตีก็ได้โดนเห็นป่ะมันแยกเวอร์ชั่นกันแต่ผมมองว่าเหมือนกันแต่ทำไมผมมองว่านามิดีสุดเพราะว่ามันมีในส่วนของ ซุดแล้วไอเนี่ยมีโล่หายอย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้ แม่ใหญ่โดนก็ตาย ยกเว้นไคโด โล่อะไรอย่างเงี้ยแต่ไคโดโล่เจอไหมในเกมไม่เจอนั่นแหละพอไม่เจอก็เลยน่าเล่นขึ้นมาทันทีแต่ถ้าแผ่นไหนที่มีไคโดโล่เยอะๆมีบุ๊กเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแต่บุ๊กนี่คือต้องอยู่นอกธงด้วยนะหรือเกตอะไรนะบุ๊กนี่คือต้องเกตธงมากกว่า 80% ต่ำกว่าเมื่อไหร่เสร็จนามิทุกกรณีเลยนะถ้าต่ำกว่านะแต่ถ้ามากกว่านะนามิก็ฆ่าไม่คือมันฆ่าไม่ได้สำหรับตัวที่กันสถานะ นั่นเองนะครับแต่กันสถานะอย่างแคคเกอร์ก็ตายนะ <laughs> ผมบอกเลยว่าตายนะพอเลือดเด้งแค่ 15% อ่ะแต่โดนช็อตที 10,000 อ่ะ เลือด 30,000 คือเด้งทีแค่ประมาณ 5,000 ใช่ป่ะแต่โดนแบบหมื่นหมื่นหมื่นอ่ะไม่อ่ะ15,000บอกเลย 15,000 ประมาณ 10,000 พอ3ดอกอ่ะ 30,000 นะยังไงมึงก็ตายถ้าไม่ตาย skill 2แม่งก็ตายอยู่ดีสู้ไม่ได้ครับแต่ก็นั่นแหละอ่ะหวังว่าน่าจะครบๆสำหรับคลิปนี้นะคะ สรุปพูดไปทั้งหมดก็คือโซโลน่าเล่นอยู่ไหมส่วนตัวมองว่าถ้าไม่มีนามิก็เล่นโซโลได้แต่ถ้ามีนามิไปปั่นนามิเลยครับอันนี้ชั่วโมงนี้ต้องให้เธอจริงเธอแกร่งมากครับเป็นดังนี้แล้วกันนะสำหรับตัวโซโลครับ